สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นพิมพ์ทรงจำปีนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็จะย้อนไปปี 2564 นะครับผมเป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผมนี่นะครับ จำปีเจริญทรัพย์นะครับสร้างเมื่อปี 2563 ออกปี 2564 นะครับผมหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรลงยาแดงนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีที่มีขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่มากกว่ารุ่นจำปีปกติของวัดจุฬามณีนะครับเรียกว่าเป็นจำปีจัมโบ้เลยก็ว่าได้นะครับผม นี่นะครับก็ความสูงนะครับความสูงทั้งหมดของจำปีรุ่นเจริญทรัพย์นะครับสูงตั้งแต่ห่วงนะครับจนถึงปลายของจำปีนะครับอยู่ที่ 4.7 เซนนะครับผมโดยรุ่นปกติจะอยู่ที่ 4 เซนนะครับผมอันนี้ก็จะสูงไป อีกนิดหนึ่งนะครับประมาณ 0.7 เซนนะครับประมาณ 7 มิลนะครับผมนี่นะครับ รูปร่างนะครับรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์นะครับลวดลายของรุ่นเจริญทรัพย์เลยนะครับหูห่วงนะครับเป็นทรงแบบนี้เลยแล้วก็ลายกระหนกแล้วก็ลายกระหนกแข้งสิงนะครับผม บริเวณรอบเหรียญจำปีนะครับรอบเหรียญจำปีจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมจะไม่เหมือนใครนะครับ นี่นะครับแล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับจมูกโด่งนะครับผม ใบหน้าคมชัดชัดเจนนะครับ เขี้ยวใหญ่ๆนะครับ ก็เป็น องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณที่รูปลักษณ์คล้ายนะครับคล้ายกับ องค์ปู่องค์ใหญ่นะครับที่เป็นองค์สีทองนะครับองค์ใหญ่ที่สุดของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ด้านล่างฐานนะครับผมเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณนะครับมีองค์พญาปุริศาสตร์อยู่ใต้ฐานนะครับผม แล้วก็ มีลงยานะครับลงยาที่เป็นสีแดงนะครับนี่นะครับสังเกตดูลงยาเยิ้มๆเลยนะครับผม คุยพื้นด้านหลังนะครับที่เป็นคุยพื้นลงยานะครับจะเป็นการปั๊มนะครับเป็นการปั๊มขึ้นรูปนะครับที่มาเป็นซี่ลักษณะแบบนี้นะครับผม จะสังเกตได้ว่านะครับผมจะมีเหรียญเก๊ออกมานะครับค่อนข้างเยอะสำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับเพราะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับรุ่นเก๊ทำออกมานะครับจะเป็นคุยพื้นแบบคุยมือนะครับคุยมือ นะครับ แล้วก็ลงยาออกมายังไม่เหมือนนะครับยังมีความแตกต่างอย่างค่อนข้างมากเลยนะครับผม นี่นะครับลักษณะของโลหะนะครับนวโลหะเต็มสูตรนะครับผมนี่นะครับสำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็จะออกสีแดงๆหน่อยๆนะครับสีแดงๆนะครับผมนี่นะครับ แต่ก็จะมีสีทองแซมๆอยู่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มกลับดำนะครับเริ่มกลับดำบ้างแล้วนะครับผมนี่นะครับ เนื้อในจริงๆจะเป็นสีแบบนี้นะครับออกสีทองแดงสีทองนะครับผมนี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผม ที่หูเหรียญด้านบนเลยนะครับที่หูเหรียญด้านบนก็จะเป็นเหลงนูนนะครับเป็นโค้ดเต็กเหลงนะครับที่ปั๊มขึ้นมานะครับปั๊มขึ้นมาเป็นรูปเต็กเหลงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอยู่ที่หูห่วงนะครับผม แล้วก็สังเกตดูจะมีความคมชัดนะครับชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ ลาภผลพูนทวีเจริญทรัพย์กลับมานะครับผม นี่นะครับแล้วก็ พระคาถานะครับผมต่างๆแล้วก็อาวุธนะครับอาวุธเทพทั้งหมด5ชนิดด้วยกันนะครับนี่นะครับตรงกลางนะครับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแล้วก็จะมียันพุทธซ้อนนะครับดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนะครับจะอยู่ตรงด้ามของกระบองใหญ่นะครับตรงนี้นะครับผม อินรักษาพรหมรักษาท้าวกุเวโรรักษานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กระบองท้าวเวสสุวรรณที่เป็นกระบองเล็กจะอยู่ตรงกลางนะครับผม กำกับด้วยอักขระยันต์ต่างๆนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับผมด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นจักรนารายณ์กันภัยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ดวงตาพญายมราชนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับวชิราวุธนะครับของพระอินทร์นะครับผมแล้วก็ผ้าโพกของอารวกยักษ์นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับผม จะมีการตอกโค้ดเต็กเหลงนะครับ สำหรับนวโลหะเต็มสูตรลงยาแดงนี้นะครับจะตอกบริเวณนี้นะครับเต็กเหลงใกล้ๆกับวชิราวุธของพระอินทร์นะครับผมแล้วก็หมายเลขโค้ดนะครับจะตอกบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็จุดสังเกตนะครับผมเลขโค้ดนะครับจะมีฟอนต์นะครับที่เป็นแบบเอียงๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ตัวหนังสือจะค่อนข้างเล็กนะครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับเหรียญเก๊ที่ออกมาตามท้องตลาดจะเห็นได้ว่า โค้ดค่อนข้างใหญ่นะครับผม นี่นะครับ วัดจุฬามณีนะครับสมุทรสงครามนะครับผม เจริญทรัพย์เหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญที่สร้างนะครับปี 2563 แล้วมาออกปี 2564 ในช่วงต้นปีนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีอักขระที่เป็นอักขระภาษาจีนนะครับที่เป็นมงคลอีกทั้งหมด6ประโยคด้วยกันนะครับผมนี่นะครับ มีอักขระภาษาจีนด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับด้านหลังเหรียญที่เป็นพระคาถาเทพอาวุธต่างๆนะครับผมที่มาประทับอยู่บนเหรียญแล้วก็เหรียญรุ่นเจริญทรัพย์นะครับเป็น จำปีจัมโบ้นะครับรุ่นแรกของวัดจุฬามณีนะครับที่สร้างออกมาเหรียญใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะครับผมนี่นะครับสำหรับผิวเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็จะมี เป็นสีทองนะครับเป็นสีทองแล้วก็ผิวจะขึ้นรุ้งนะครับขึ้นรุ้ง อันนี้เป็นรุ้งธรรมชาติเลยนะครับที่เกิดจาก ผิวนะครับได้มีการสัมผัสกับอากาศนะครับเพราะเหรียญนี้นะครับไม่ได้ซีลไว้นะครับผมก็คือแกะออกมานะครับแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องนะครับกล่องเดิมนะครับ ผ่านไปเวลาเนิ่นนานนะครับเหรียญออกตั้งแต่ปี64นะครับปีนี้ก็ปี66นะครับก็ ออกมาประมาณ2ปีนะครับ2ปีแล้วนะครับ2ปีกว่าๆแล้วนะครับก็ เหรียญก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับผิวก็จะเริ่มกลับดำบ้างนะครับขึ้นรุ้งบ้างนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมนี่นะครับขอบเหรียญนะครับ ตัดคมชัดชัดเจนนะครับชัดเจนนี่นะครับ เบอร์เล็กน้อยนะครับมีเบอร์เล็กน้อยนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับตัดคมมากๆนะครับ ตัดทะลุออกไปเลยนะครับรอยฉีกขาดแทบไม่มีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อท่านสร้างนะครับ จำนวนจัดสร้างนะครับค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่น บางรุ่นที่เคยสร้างนะครับผมเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับเนื้อนวโลหะเต็มสูตรลงยาแดงรายการนี้นะครับผมจะสร้างอยู่ที่ 2,564 เหรียญนะครับผมซึ่งตรงกับพศนะครับที่เหรียญออกพอดีนะครับ 2,564 เหรียญนะครับผมนี่นะครับก็เป็นความสวยงามนะครับเป็นเหรียญที่วัดจุฬามณีนะครับจะสร้างมาเพื่อที่จะสมทบทุนนะครับ เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์นะครับสร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมรุ่นเจริญทรัพย์นี้นะครับผม นี่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับทั้งความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม นี่นะครับ บล็อกนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสวยงามมากๆนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับได้เหรียญนี้มานะครับผมก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ อีกนิดนึงนะครับ เหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับผมตรงจมูกตรงนี้นะครับค่อนข้างเรียวนะครับมีความสวยงามนะครับลงตัวนะครับผมเหรียญเก๊เท่าที่ผมนะครับสังเกตเห็นในกลุ่มนะครับที่มีการ เผยแผ่กันนะครับผม สังเกตว่าจมูกนะครับจมูกจะโตนะครับจมูกตรงนี้นะครับจะโตนะครับผม แล้วก็รายละเอียดความคมชัดจะไม่ค่อยมีนะครับผมแล้วก็การคุ้ยพื้นนะครับก็จะเป็นคุ้ยมือนะครับผมโดยซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ การต่อโค้ดนะครับการต่อโค้ดหมายเลขนะครับฟอนต์ก็จะไม่เหมือนนะครับผมนี่นะครับ ตัวหนังสือจะค่อนข้างใหญ่กว่านี้นะครับผมแล้วก็ลักษณะของเหรียญจะ ไม่ค่อยคมนะครับผมไม่ค่อยคมและผิวจะไม่ตึงนะครับขนาดนี้นะครับผม ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับท่านใดที่เข้ามาศึกษาใหม่นะครับก็ ลอง ดูข้อมูลในกลุ่มก่อนนะครับผมแค่ search ชื่อนะครับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็จะมี ขึ้นมานะครับให้เราได้เห็นนะครับผม ใส่เนื้อลงไปก็ได้นะครับต้องการหาชมเนื้ออะไรนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับที่เป็นรูปนะครับหรือว่าท่านใดนะครับได้มาชมคลิปนี้นะครับผมก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับผมก็ ได้ทำไว้หลายๆคลิปสำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็ search ที่ช่องนะครับ search เลยนะครับผมว่ารุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็จะมีเด้งขึ้นมานะครับคลิปไหนบ้างแล้วก็รายการจัดสร้างมีแต่ละเนื้อมีกี่เหรียญนะครับทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มีครบเลยนะครับก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลกันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลความรู้ก่อนที่จะไปเช่าหาบูชากันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเจริญทรัพย์ลงยาแดงมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับนวโลหะเต็มสูตรลงยาแดงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ